วันนี้จะเก็บเห็ดโคนน้อยมาแกงนะคะ เราซื้อเชื้อมา เพาะเองนะทำเองนะคะ วันนี้มาทดลองทำเอง ซื้อมาได้กี่ก้อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 18 ก้อน นะคะ เก็บแกง นี่มีไหมเนี่ย นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ในยุคนี้ถ้าเราทำการเกษตรทำกินเองทำอาหารกินเองเราก็ไม่ ได้ออกไปนอกบ้านก็จะได้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ แล้วก็ปลูก ผักปลูกตะไคร้ ไว้ทำเอง วันนี้ก็จะแกงคิดว่าจะแกงใส่ใบมะขามอ่อนใส่ผักติ้วนะคะ เรามีไข่มดแดงอยู่แล้ว ทีนี้ก็ แกงแบบเปรี้ยวๆสมๆบาดเฮ้า นะคะก็จะขึ้นแบบนี้ นะคะ ตามที่เขาแนะนำเขาบอกว่าวันหนึ่งเก็บได้2 ถึง 3 ครั้งต่อวัน ถ้าไม่เก็บมันสปอร์มันก็จะเป็นดำๆนะคะ ไม่น่ากิน นะคะ ที่เป็นขาวๆเชื้อมกำลังเดินกำลังจะขึ้นนะคะ อุปกรณ์ไม่มีครบเรียบร้อย จะเห็นว่าเราใช้หม้อใช้ ชามที่เราซื้อมานะคะ เราทดลองทำ เราทำแค่นี้ก่อน ถ้าทำเยอะก็ไม่ไหว เราไม่ได้ทำขาย เราทำกินนะคะ เราทำไว้กิน ถุงนี้ก็ขึ้นเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีมันจะเป็นยาวๆดำๆก็ไม่น่ากิน เท่านี้กำลังอร่อย นี่ค่ะ ขึ้น ว่าต้องซื้อยาก เก็บแล้วเราต้องพรมน้ำนะคะ เก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิม แค่นี้ก็พอแกงแล้วค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาโขลกเครื่อง ใส่หอมแดงพริกข่าตะไคร้กระเทียม ลงไปในหม้อแกง ตั้งหม้อแล้วก็รอน้ำเดือดนะคะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ ใส่เครื่องที่เราโขลกก็จะมีกระเทียมหอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกนะคะ ตรงนี้เราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกลงไปเยอะหน่อย อันนี้เราใส่แค่3 เม็ดนะคะ แป๊บเดียว พอน้ำเดือดเราก็ใส่ ผักที่ทำให้เกิดความเปรี้ยวนะคะ ยอดผักติ้วแล้วก็ยอดใบมะขามอ่อนนะคะ ตามด้วยเห็ดโคนน้อย วันนี้เราจะแกงเห็ดโคนน้อยแล้วก็ใส่เห็ดโคนน้อยนะคะ รอให้มันเดือดเราจะปรุงรสกันนะคะ ใส่ไข่มดแดงด้วยนะคะ ไข่มดแดง ไม่ใส่หมดเพราะว่าจะแบ่งไว้ทำไข่เจียวด้วย พอเห็ดสุกแล้วเราก็ใส่ผักได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ